ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับก็อยู่บ้านกันนะครับ จากโควิด สิบเก้า ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เข้าเรื่องกันก่อน ก่อนที่จะนอกเรื่องกันไปมากกว่านี้นะครับ ตามชื่อคลิปที่ท่านผู้ชมน่าจะเห็นกันอยู่ข้างล่างนะครับ คลิปนี้ทางช่องของเราก็จะมานำเสนอเรื่องราวของสาลิกานั่นเองนะครับ เอ่อบางคนเนี่ยอาจจะเคย เอ่อสาลิกาเนี่ยเราเคยทำกันมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยเรายังแบบไม่ค่อยมีมาตรฐานกันมากนะครับ ก็เลยลบคลิปไปนะครับ แล้วก็กะว่าสักวันเนี่ยตอนที่น่าจะทำได้ดีมากกว่าเดิมเนี่ยค่อยกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะเอากลับมาให้ท่านผู้ชมฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เคยฟังกันมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าฟังกันเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเนื้อหาในครั้งนี้นั้น ก็จะมีเนื้อหาเพิ่มเติมมากกว่าครั้งก่อนนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่เท่าเดิมนะครับมีเพิ่มนิดนึง ส่วนท่านที่ไม่เคยฟังนะครับ ก็นี่นะครับก็จะมานำเสนอเรื่องราวของสาลิกากันให้ฟังนั่นเองนะครับ เหตุผลจริงๆก็คือตอนนั้นยังออกเสียงกันไม่ชัดนะครับ ก็เลยมาทำใหม่นะครับสำหรับคนที่เคยว่าเรื่องการออกเสียงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เอ่อ <laughs> คงจะปรับปรุงขึ้นแล้วละมั้งครับ ก็จะมาทำใหม่กันนะครับ เรื่องของสาลิกานะครับ สาลิกาเนี่ยความจริงแล้วนะฮะมันไม่ใช่ของขลังนะครับ แต่ว่าสาลิกาเนี่ยเป็นชื่อนกนะครับ นกสาลิกา เป็นนกที่พิเศษตรงที่มีเสียงร้องนะครับ เป็นเสียงที่ไพเราะมาก แล้วก็เอิ่มคือฟังแล้วมันเพราะนะครับ ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยหลงใหลไปกับเอ่อเสียงร้องของนกนั่นเองนะครับเลยทำให้คนเนี่ยเอ่อสร้างของขลังขึ้นมาเป็นนกสาลิกานะครับ โดยเขาก็จะเชื่อว่านกสาลิกาเนี่ยมีแบบอำนาจพวกแบบเมตตามหานิยม หรือพูดไปคนรักคนหลงนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าสาลิกาเนี่ยพูดแล้วไพเราะคนฟังก็หลงไหล พอทำเป็นของขลังเวลาคนมีติดตัวก็เวลาพูดเนี่ยคนก็จะเอ่อนับเชื่อถือแล้วก็หลงไหลตามกันนั่นเองนะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่านกสาลิกาเนี่ยผมขอจัดอยู่ในหมวดของเอ่อสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็คือผมเนี่ยแยกของขลังนะครับ เป็นสองหมวดหมู่ก็คือสร้างขึ้นเองกับตามธรรมชาตินะครับ ตามธรรมชาติก็คือพวกแบบกระดูกเขี้ยวขนอะไรอย่างนี้นะ ก็คือที่มันมีเกิดขึ้นมาเป็นเขาหรืออาจจะเป็นพวกต้นไม้นะฮะ แต่ว่าสาลิกาเนี่ยคือคนเนี่ยเป็นนำสิ่งของมาแล้วก็ทำเป็นสาลิกานั่นเองนะครับ ก็เลยจัดว่าให้มันเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ของสร้างขึ้นมานะครับ สาลิกานะครับ ก็หลังจากที่บอกไปว่ามีเมตตามหานิยมคุณด้านการพูดนะฮะ ก็บางคนนะครับก็จะใช้สาลิกาเนี่ยเป็นแบบเสน่ห์นะครับ เพราะว่าเวลาพูดเนี่ยก็มีคนหลงไหล หากเป็นพวกพระอาจารย์นะครับ ก็จะนาเอ่อจะมุ่งไปทางด้านการค้าขายมากกว่านะครับ ส่วนบางคนนะครับเอ่อสังเกตบางคนนะครับที่เอ่อเป็นคนที่พูดจาแล้วมีคนเชื่อถือ หรือเป็นคนที่มีคนคอยสนับสนุนนะครับ บางคนก็มักจะใช้สาลิกาเป็นทางเลือกในการใช้นะครับ เพราะว่าสาลิกาเนี่ยทั้งมีคุณด้านการมหานิยม พูดไปคนก็หลงไหลแล้วก็เชื่อถือ ถ้ายังพอพูดปุ๊บคนเนี่ยก็แบบว่าคอยอยากจะสนับสนุน แบบว่า คือเป็นด้านมหานิยมเป็นมิตรนะฮะ คนเวลาได้ยินก็อยากจะช่วยเหลืออยากจะสนับสนุนนะครับ สาลิกานะครับก็มีด้วยหลายแบบกันนะครับ เอ่อจะเป็นสาลิกาจะแกะจากไม้ ก็จะใช้เป็นไม้มะยมตายพรายนะครับ ตายพรายนะก็คือเป็นต้นไม้ที่ตายทั้งทั้งที่ยังออกลูกอยู่นะครับ ก็จะเรียกว่าตายพรายกันนั่นเอง แต่ทั้งสาลิกาแกะจากไม้ สาลิกาแกะจากงาช้าง หรือไม่ก็เป็นพวกแบบผงปั้นขึ้นมาเป็นรูปนกสาลิกานะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะมักจะทำกันเป็นคู่นะครับ เพราะว่าเป็นตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ แล้วก็จะบรรจุใส่ตลับอะไรอย่างนี้นั่นเอง โดยเชื่อว่าพอเป็นคู่กันอย่างเงี้ย มันก็จะแบบมีเป็นมัดใจแบบคู่ครองกันนะฮะ ผูกใจกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็สาลิกาลิ้นทองนะฮะ เป็นคือสาลิกาเนี่ยคือแกะออกมาเป็นนี่นะฮะ ก็เป็นสาลิกา แต่สาลิกาลิ้นทองก็คือบางคนนะครับ รู้สึกว่าคือสาลิกาเนี่ยมันเป็นของขลังที่สามารถประยุกต์ได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำเอ่อจากที่บอกไปนะฮะ แกะไม้แกะงาทำเป็นรูปสาลิกานะครับ หรืออาจจะเป็นผงปั้นขึ้นมา หรือบางคนก็ทำสาลิกาลิ้นทองก็คือการที่ลงอักขระยันต์นะครับ ที่ปลายลิ้น แล้วก็อาจจะใช้ลงเปล่าหรือลงหมึกนะครับ แบบสักยันต์ก็ได้ บางที่ก็อาจจะมีทองคำเปลวด้วยนะครับ หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้ลงอักขระที่ลิ้น อาจจะลงอักขระที่อื่นอะไรอย่างนี้เองนะครับ เพื่อให้พูดจาเนี่ยเข้าหูเป็นที่หลงไหลนะครับ มีคนสนับสนุนก็อย่างที่บอกไปนะฮะ คือสรุปง่ายๆเนี่ยสาลิกานะครับ ก็เป็นของขลังที่ เอ่อได้แรงบันดาลใจมาจากนกสาลิกาที่เวลาร้องแล้วมีเสียงเพราะ เลยทำให้ได้รับความเชื่อก็มาทำเป็นของขลังทั้งหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นทำเป็นเอ่อรูปหล่อ รูปปั้น หรืออาจจะเป็นรูปแกะ หรืออาจจะเป็นการลงยันต์อักขระ ไม่ว่าจะเป็นปลายลิ้น หรือที่อื่นก็ตามนะครับ ก็คือสาลิกาลิ้นทองกันนั่นเองนะครับ ก็นะครับถือว่าฟังไว้เพื่อความสนุกและก็ความบันเทิงนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือ ช่องของเรานะครับมีเพจแล้วนะครับเป็นเพจเกี่ยวกับตำนานเหมือนกันนะครับสำหรับบางคนนะครับอาจจะฟังเรื่องราวของตำนานกันมาจนเบื่อแล้วอยากฟังเรื่องอื่นก็ สามารถไปหาชมเรื่องอื่นได้ที่เพจของเรานั่นเองหรืออาจจะคอมเมนต์เรื่องที่สนใจนะครับไว้ที่คอมเมนต์ด้านใต้นะครับผมอาจจะ นำเสนออ่าไปหาข้อมูลแล้วมานำเสนอเป็นคลิปวิดีโอให้นะครับช่วงนี้นะครับก็อาจจะเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ อยากให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับแล้วก็ ป้องกันตนเองนะครับอย่าประมาทนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับกดแชร์นะครับถ้าคุณต้องการจะแบ่งปันเรื่องราวนี้ไปให้กับคนอื่นที่ทนต้องการจะแชร์ไปให้นะครับกด subscribe นะครับเพื่อทั้งเป็นกำลังใจให้เราทำต่อแล้วก็เพื่อจะติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆมันด้วยนะครับ บางทีกดธรรมดาอาจจะไม่แจ้งเตือนนะครับถ้ากดกระดิ่งเนี้ยเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนแน่นอนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ